โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้กดอัดตอนนี้เลยแล้วกันนะครับผมเล่นเป็นกีฬาป่านะครับตอนนี้เอามังกรก่อนนะฮะ เซเทม rune พลังแฝงตามนี้เลยนะครับโอเมนมาว่ะ ulti แล้วนะครับเอ้ยโดนล็อก ผมว่าได้นะเขากล้าเข้าเฉยเลยเราเยอะกว่าเขาอีกนะครับ ได้นะเพื่อนๆมังกรนะครับได้ง่ายๆเลยฮะเรียบร้อยครับผม เราจะล็อกแวนนะสบายเลยนะครับตอนนี้เจอพวก carry ขาตายนะครับ ulti ทะลุหินนะครับแล้วก็ล็อกหัวนะครับเรียบร้อยได้โอเคออกนะครับอ้าวได้ซีเนียลโดดลงมาอีกนะครับถือว่า save ได้เยอะ ก็สำหรับตัวซิลเนี่ยนะครับผมขออธิบายเรื่อง item ชิ้นที่สามก่อนเลยนะครับผมก็จะขึ้นมาเป็นเจาะเวทเล็กก่อนนะครับแล้วก็พอเราได้ไดเดมหรือว่าชิ้นที่ห้าแล้วเนี่ยเราจะขึ้นเป็น Staff of Noon มานะเพราะว่าส่วนมากเนี่ยแท้งนะครับมันชอบออกทรอยนะครับตายเลยนะผม โอเคครับมาคุยกันเรื่อง item ต่อนะครับก็แท้งเนี่ยชอบออกทรอยนะครับเพราะว่ามันมี mage กลางใช่ไหมครับแล้วก็มีกีฬาซึ่งเป็น damage เวทอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราออก Staff ออกมานะครับจะทำให้เราเนี่ยสามารถเจาะแท้งหรือว่าเจาะ fighter ที่ออกกันเวทเข้านะครับพอเราได้ item ทั้งหมดแล้วนะครับก็จะเป็นห้าชิ้นนะครับมันจะว่างอยู่หนึ่งช่องช่องสุดท้ายเนี่ยก็สามารถเลือกนะครับที่จะบิวได้ตามต้องการเลยนะครับจะออกเป็นอะไรก็ได้นะครับอ่าที่เป็นของเวทนะครับอ่าเพื่อนๆเนี่ยอาจจะออกเป็นลูกแก้วกดแข็งก็ได้นะครับได้ damage หรือจะออกเป็นสมุดเวทก็ได้นะครับแต่ว่าผมจะออกเป็นเกาะเกิดนะครับเพราะจะทำให้กีล่าเนี่ยนะครับผมที่จะเวลาเข้าไปล้วงนะครับโอกาสรอดก็จะสูงมากกว่านะครับถ้าเกิดตายเนี่ยก็ยังสามารถที่จะพลิก fight ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ snowball เก่งนะ ได้นะครับถ้าเกิดว่าต้นเกมเราเล่นได้เนี่ยนะครับเราฟาร์มได้ได้ kill นะครับผมก็จะทำให้เราเนี่ยเก่งมากๆนะสำหรับกีล่านะครับ โอเมนนะ โดดไม่โดนนะผม ผ่านเลยนะครับไม่ต้องเข้า ฟาร์มต่อนะฮะ combo กีล่านะครับผมกระโดดล็อกหัวด้วย skill หนึ่งนะครับแล้วก็ตีตีตีถ้าเกิดว่าจะโดนโจมตีก็กดท่าสองเพื่อหลบ damage แล้วก็สวนกลับนะครับเนี่ยได้นะ โอเคนะครับ ง่ายๆคือ ulti นะครับแล้วก็หนึ่ง สองนะครับตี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 นะครับแล้วก็ท่าหนึ่งซ้ำแบบนี้ แทงก็ไม่รอดครับ ในบรรดา jungle นะตอนนี้ทั้งหมดเนี่ยผมว่าผมให้ Keera เนี่ยเครดิตเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงเลยนะครับเพราะว่าเป็นตัวที่ burst damage ออกมาได้แรงมากๆนะครับแต่ว่าต้นเกมอาจจะยังไม่แรงนะคือช่วงกลางๆเกมนะครับจนถึง late late เนี่ย damage เขาจะเริ่ม full แล้วนะครับ ปัจจุบันก็มีการหยิบ Keera มาเล่นสาย cri ด้วยนะครับก็ถือว่าแรงอยู่นะเป็น cri เวทนะครับ น่าจะได้นะแอททิด ออกก่อนนะครับเราโดนป้อมล็อก เอ้ยอยากได้จังเลย อ่าซีเนียลโดดลงมานะครับรอจังหวะนะรอจังหวะนะ อ่าได้นะครับ สวย เนี่ยครับพยายามเก็บนะครับพวกฮีโร่เลือด low นะครับทำให้เรารวยไวนะเรียกว่า snowball นะครับ ได้นะสวยนะครับ โอเคครับกำไรแล้วถอยเลยนะครับผม ไวโอจะเข้าเตลเซียนว่ะผมว่าผมต้องถอยนะ ผมต้องมาเคลียร์กลางก่อนนะครับมีน้ำมันตีป้อมนะ โอ้โหอ่าอ่าได้ดิ เอาต่อไหมต่อไหมต่อไหม ไม่ต่อไม่ต่อถ้าเกิดต่อเนี่ยคือเขาก็หวาดเสียวอยู่นะเพราะว่ากิล่ามันเกลียนนะครับผมคำนวณตินะเวลากดติเนี่ยต้องคำนวณนิดนึงนะครับเพราะว่าเวลาเราติเสร็จแล้วนะครับอยู่ในสถานะพุ่งก้อนหินเสร็จปุ๊บเนี่ยพอเราคืนร่างเดิมปุ๊บนะครับกิล่านะจะ reset skill หนึ่งกับ skill สองทันที นะครับทำให้เราเนี่ยสามารถกดใช้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ และถ้าสองกิล่าเนี่ยเป็นอมตะด้วยนะฮะเพื่อนๆ ถ้าคำนวณดีๆเนี่ยเราสามารถกดสองครั้งติดกันได้เลยนะครับในช่วงวินาทีนะครับ Dark แม่งก็ไม่ใช่ Dark มังกรตีแรงชิบเป่งเลย มังกรแสงนะครับ ล็อกโอเมนนะ โอเมนล็อกผมอีกแล้วผมระเบื่อจริงๆได้นะ ได้นะครับเรียบร้อย ล็อกตีตีอุ้ยต้องถอยต้องถอยโอ้โหไม่รอดเว้ยเฮ้ย เหมือนจะมีเหยื่อนะ ไม่รู้ว่าเขาไปหรือยังนะครับ พุ่มขวานะฮะ L ขวา เราฟาร์มก่อนแล้วกันครับ ข้อดีของทีมเราตอนนี้คือมีฟีเนียลนะครับ เติมไฟเก่งนะแล้วก็อิลูเมียเนี่ยก็เปิด map ได้ดีเลยนะครับ โอเมนรอดปะวะโอ้โหรอดเหรออ่าได้ได้มีนะได้มีนะได้มีนะนะได้มีนะนะ โอ้โห flicker ว่ะ โอเคนะครับไม่ต้องตามมังกรนะฮะ ตามไปเนี่ยเข้าทางเขานะครับเรามังกรดีกว่า เคลียร์คลิปต่อนะครับ ต้องโดนแล้วตรงนี้ ต้องโดนแล้ว อีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัว อยากได้จังเลยแวนเนี่ยปับเขาให้แตกสวยนะครับ ต้องได้แล้วเอ้ยโอเมนแม่งผมเสียโอเมนว่ะ โอเมนตามผม แอตทิดได้ไหม แอตทิดรอดเหรอ โดนแบบนี้ โอเคนะครับสี่ตัว เนี่ยครับตัวมันเก่งนะ แบบว่าวิ่งไปวิ่งมาแล้วค่อยมาโดดใส่ล็อกหัวฆ่านะครับขอแค่ล็อกโดนก็พอนะถ้าเกิดล็อกไม่โดนหนีนะครับอย่าไปเข้าไฟนะ ล็อกให้โดนนะครับ โอเคนะครับคิวที่สิบของผม เออเออเออมีคนมามีคนมาแล้วก็มี trick เล็กน้อยนะสำหรับการล็อกให้โดนนะครับเพื่อลดระยะ skill นะฮะก็คือเวลาเราวิ่งทางตรงเนี่ยกดติมันจะวิ่งเร็วอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วก็ กดท่าสองพุ่งไปนะครับแล้วตามด้วย skill หนึ่งนะครับจะล็อกได้ไกลมากขึ้นนะ ก็เป็น skill ที่ช่วยเพิ่มระยะนะครับในการกระโดดล็อกหัวได้นะครับแต่ว่าเราจะเสียอมตะทันทีนะแต่ว่าเรายังสามารถโจมตีปกติระยะไกลได้นะครับอยู่ที่สามฮิตนะครับเพื่อนๆ ลูเมียจะเอา dark ล่างสองอะ ต้องตีแหละเขาเปิดขนาดนี้แล้ว โอ้ยลอย โอเคนะครับเราได้ dark มาแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปปล่อยนะครับผมขอฟาร์มแป๊บหนึ่งแล้วกันนะเอา mana ก่อนเลย เรียบร้อย เนี่ยเดี๋ยว เราจะเข้านะครับ ได้ป้อมนะ เอาป้อมเลยแล้วกันครับ โอเคนะเอาชัวร์ดีกว่านะครับ ชัวร์ดีที่สุดแล้วนะ โอ้เยอะจังเลยตรงนี้น่ากลัว แรงมากแล้วนะครับตอนนี้ตัวผม โอเมนไหม อยากได้บางๆว่ะโอเมนมันก็แข็งอยู่นะครับถ้าเกิดว่าเขากดท่าสองทันเนี่ยก็อาจจะ burst เขาไม่ตายได้นะครับ ใจเย็นนะครับเล่นกีฬาต้องซุ่มในป่านะ carry ออกเหรอ จริงไหมเนี่ย ออกนี่คือบันเทิงเลยนะครับ อ่าตรงนั้นเราต้องไปช่วยเอ้าซีเนียร์ warp มาหาผมนะครับไม่เล่นโอเคซีเนียร์ไม่เล่นนะครับเราเอา buff เลย เรียบร้อยนะครับตัด blue ได้ก็ถือว่ากำไรแล้ว เอ้ยมินะมาว่ะ อย่าเข้าหามินะเด็ดขาดเลยนะคือมันแข็งเกินไปนะครับ เปลือง skill นะฮะเอาไปตีพวก carry mage ดีกว่าเนี่ยโอเมนโอเมนน่าเล่นโอเมนโอเมนไม่ได้แข็งมาก แตก มินะเนี่ยมันทำให้เราหยุดชะงักได้จากการเกี่ยวแล้วก็ ulti นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสตายสูงมากนะถ้าเกิดว่าเราเข้าไปหาเขานะ อย่าเข้านะครับผมจะขึ้นเป็นเกิดแล้วกันนะ ตามที่บอกนะครับออกเป็นสมุดก็ได้นะหรือว่าเป็นลูกแก้วก็ได้ผมเอาเกิดดีกว่านะครับ ผมเป็นคนที่แบบว่ากดไม่ค่อยทันนะ ลูกแก้วเนี่ยแต่ถ้าเกิดกดทันเนี่ยก็เท่เลยนะครับ มันได้ damage ด้วยนี่คือข้อดีโอ้ยออกก่อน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 แอดติดตามว่ะ แอดติดตาม เออหลบได้หลบได้หลบได้ แม่งตามเป็นพวนอย่างกับลูกกระจอกเลยเฮ้ยตรงนี้ อ่า โอ้โห โดนโดนแล้วไง โอ้โหมีเกิดมีเกิดนะครับดีเลยมีเกิด รอดอยู่ ผู้รอดว่ะ ขายเกิดนะครับเอาเอาเคียวเอาเคียวก็ได้วะ รีบกดแล้วตอนนี้เคียวก็ดีนะครับแต่ว่าออกลูกแก้วดีกว่านะ แต่ผมเอาเคียวดีกว่านะครับ มันมีจังหวะแบบว่าที่มันสวยๆได้อยู่นะ แต่เคียวมันเพิ่ม damage กายภาพไง
I can't wait to see what happens next.
เอาเลยครับทีนี้ผมว่าน่าจบ end game ได้แหละ ล็อกเขาให้ปาบแตกแตกโอเคนะครับประมาณนี้นะฮะสำหรับ Keera นะครับ jungle นะครับก็วันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับผมก็อยากได้คลิปอะไรนะครับคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ